เพราะเราเอง ราชการหรือรัฐบาล มีหน้าที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เราเป็นเหมือนพี่เลี้ยง ให้เขาแข็งแรง แต่สิ่งที่ขาดก็คือการเข้าไป สนับสนุนในการตลาดในเรื่องของขายออนไลน์ เหมือนเรามองออกอะว่าเอ้ยอันนี้ไปได้แน่นอนเราต้องสนับสนุนเขา ผมให้กรมการจัดหางานทำประชาสัมพันธ์เป็น e-catalog ออกมารวม รวมสินค้าทั้งหมดที่คิดว่า เป็นสินค้าที่คนนิยม แล้วก็เข้าระบบ e-catalog ให้พี่น้องประชาชนเข้ามาช้อปปิ้งได้
แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะฮะในโครงการของเรานะชอบของที่ใช่ให้คนที่ชอบ
ถ้าไม่มีคนที่ชอบชอบให้ตัวเองค่ะ
เราลองดูสินค้าไหนขายดีกว่ากัน
อันนี้เป็นผ้าย้อมคามนะคะผ้าย้อมคามปกติเขาเอาไปทำเป็นเป็นเสื้อนะคะเป็นชุดนะคะประมาณนี้เลย
สำหรับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจสำนักงานของเราด้วยนะคะ
แรงจะหมดไม่ได้เลยค่ะวันนี้เพราะว่ามีสินค้าผลิตภัณฑ์มากมายที่วันนี้ไม่รู้ว่าห้าโมงเราจะพูดจบหรือเปล่านะคะแต่ว่าเราจะพยายามพูดให้ครบทุกกลุ่มนะคะ
ก็หัวใจรัวๆมาก่อนค่ะบอกเลยว่าวันนี้สินค้าเนี่ยที่เอามาให้กับทุกท่านเนี่ยบอกเลยว่าเป็นสินค้าดีมีคุณภาพนะคะ
สวมใส่เสื้อผ้าลายละกรไส้หมูด้วยนะคะใครที่สนใจอยาก
นี่นะคะ ไปแล้วนะคะเสริมการงานมั่นคง เป็นลวดลายธรรมชาตินะคะมีความเป็นเอกลักษณ์
ปรบมือให้กับทุกท่านที่ช่วย F สินค้าของชาวบ้านเราด้วยนะ
ครับครับ
ต้องขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณนะ อย่าลืมตามไป F กันใน e-catalog ของเราอีกนะคะ